วันนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2563 เวลา 23:17 น.ผมได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกจบชีวิตของตัวเองที่นี่ตอนนี้ผมยืนคิดอยู่สักพักใหญ่ว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนความคิดของผมได้ไหมในวินาทีสุดท้ายที่ผมกำลังตัดสินใจจะโดดลงไปเธอก็เข้ามา เข้ามากอดผมเข้ามาคอยอยู่เคียงข้างผมมันทำให้ผมมีความหวังอีกครั้งหนึ่งผมมีความสุขเหลือเกินที่มีเธออยู่ตรงนี้ตอนนี้เธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมกลายเป็นรอยยิ้มของผมและเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มกลายเป็นความทรงจำดีๆของผมในตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมนั้นโชคดีเหลือเกินที่ได้พบกับผู้หญิงคนนี้การที่เราได้เจอเธอเนี่ยเหมือนฝันไปเลยเนาะ
เธอนี่ก็พูดแปลก ๆ ก็นี่แหละความฝัน
Jasno slunce pomrači se. I ti jasna.